เราจะทิ้งเงินเดือนตรงนั้นมาแล้วเราจะมาแบบเริ่มต้นทำได้ยังไง อาชีพของเราเองยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงแต่เป็นครูสอนร้องเพลง เวลาที่เรามีคนเดินเข้ามาหาเราแล้วเขานั่งอยู่ตรงหน้าเรา เราจะคิดอย่างอื่นไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ ภาชีวีเจริญสุขนะคะ หรือว่าครูแอร์นะคะ ปัจจุบันก็เป็น vocalcoach นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญสอนเทคนิคการใช้เสียงค่ะ ภายใต้ KA Vocal Studio ค่ะ ในช่วงนั้นกำลังเริ่มต้นที่จะเป็น vocalcoach นี่แหละค่ะ ก็เป็นช่วงที่เรียนรู้อย่างเยอะมากนะคะ เริ่มมีนักเรียนได้ประมาณ 2 ปี สอนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่เกี่ยวกับ Marketing 5 วันวันจันทร์ถึงวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์ก็สอนการใช้เสียงและร้องเพลงเนี่ยค่ะ แล้วก็ควบคู่ไปด้วยก็เรียนอ่านตำรา Certify จากต่างประเทศ ช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงที่วุ่นวาย แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่เหนื่อย แต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อว่าจนถึงวันนี้ก็จะมาไกลขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมากเลย คือตอนประมาณ 7-8 ขวบ รู้ตัวว่าร้องเพลงได้ค่ะ แล้วก็เริ่มแบบทำกิจกรรมร้องเพลงที่โรงเรียน เป็นที่รู้จักของครูและของเพื่อนว่าเราร้องเพลงได้ไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ครูก็เริ่มเหมือนกับว่า เอ๊ะไหนๆเธอร้องเพลงได้เธอไปสอนเพื่อนร้องเพลงหน่อยได้ไหม แล้วแบบสิ่งที่ครูทำก็คือว่าในห้องประชุมใหญ่ทั้งระดับชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราแบบขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วก็สอนเพื่อนร้องเพลง มันเพื่อนเยอะมากเลยจำได้ว่าตอนนั้นเลือกเพลง Groovy Kind of Love ของ Phil Collins ก็แบบเขียนโน้ตขึ้นกระดานนะคะเขียนเนื้อเพลง แล้วก็สอนเพื่อนร้องไปตามเนื้อเพลง แต่พอสอนเสร็จวันนั้นน่ะเราเริ่มแบบพูดกับตัวเองบอกว่ามันไม่น่าใช่การสอนร้องเพลงที่ถูกเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สอนอะไรเพื่อนให้พัฒนาไปกว่าเดิมได้สักเท่าไหร่ สอนได้แค่ทำให้เพื่อนรู้จักเพลงนั้น แล้วก็ร้องตามได้ ก็เลยเหมือนกับเป็นคำถามอยู่ในใจแหละว่าเอ๊ะเราร้องเพลงได้แต่ทำไงเราจะสอนให้เพื่อนร้องเพลงได้จนกระทั่งอายุ 14 ดูรายการตามไปดู ในรายการพูดว่าวันนี้จะพาไปพบกับครูสอนร้องเพลงท่านหนึ่งที่เก่งมากๆเลย แล้วก็เป็นครูสอนของพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ แล้วก็เรียนเทคนิคการใช้เสียงมาจากครูที่สอนไมเคิลแจ็คสัน พอได้ยินแบบนั้นก็แบบอุ๊ยน่าสนใจจังเลย แล้วก็ตั้งใจดูค่ะ เขาก็พาไปพบครูคนหนึ่งชื่อครูโรจน์แล้วสิ่งที่ครูโรจน์พูดในวันนั้นนะคะครูโรจน์พูดว่าการที่เราจะสอนร้องเพลงคนคนหนึ่งได้อะเราต้องพัฒนาเสียงเขาขึ้นมาให้ได้ก่อน มันถึงจะแก้ปัญหาการร้องเพลงหรือทำให้เขาร้องเพลงได้ทุกเพลงอย่างไพเราะ สิ่งที่ครูโรจน์พูดในวันนั้นน่ะมันเหมือนเป็นกุญแจ ก็อยากไปเรียนกับครูโรจน์มากเลย แต่ว่าจดเบอร์ไม่ทัน แล้วก็ไม่รู้จะหาตัวแกได้ไงตอนนั้นอายุ 14 ไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบทุกวันนี้นะคะ ไม่มี Google ที่จะ search ได้ ก็แบบได้แต่แบบกด save ไว้ ตรงนี้ว่าเขาชื่อครูโรจน์เสร็จแล้วก็เลยล่วงผ่านไปค่ะ ยังไม่น่าเชื่อ 20 ปี ถึงจะได้มีโอกาสมาเจอครูโรจน์ตัวจริง ๆ ตอนอายุ 34 นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มเข้ามาเรียนร้องเพลงแบบถูกต้อง แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือบอกครูโรจน์ว่าอยากที่จะเรียนเป็นครูค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ตอนที่เรียนจบมาเนี่ยเรียนจบเอกละครนะคะ จบออกมาก็ยังไม่ได้ทำละครโดยตรงค่ะ ตอนนั้นเริ่มต้นทำงานโฆษณาเป็นครีเอทีฟทำ copywriter แล้วก็ผันตัวเองมาทำ magazine Cosmopolitan นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับการสื่อสารองค์กรให้บริษัทถ่านหินบริษัทหนึ่งนะคะ ไม่ได้เกี่ยวเลยกับการร้องเพลง แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงรอยต่อแหละ ระหว่างยังไม่ 34อะค่ะ อีกช่วงหนึ่งก็มาเป็นทำงานเกี่ยวกับ marketing นะคะ แล้วถึงจะได้เริ่มมาเจอครูโรจน์เมื่ออายุ 34 ตอนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราใช้เสาร์อาทิตย์ของเราแหละ ในการเริ่มต้นอาชีพนี้ ในการที่พอวันหนึ่งครูโรจน์ถามว่าเธอพร้อมเป็นครูหรือยัง พอเราตอบว่าพร้อมแล้วค่ะครูโรจน์ก็บอกว่าครูโรจน์จะรับนักเรียนให้เธอแล้วนะ ตั้งแต่วันเสาร์วันแรกที่ครูโรจน์รับนักเรียนคนแรกให้อะจนถึงวันนี้แวก็ยังไม่เคยหยุดสอนเลยสักวันเดียว เพียงแต่ว่ามันเริ่มต้นจากทำงานประจำ5วันสอนเสาร์อาทิตย์วนเนี้ยค่ะ มาเรื่อยๆ จนกระทั่ง 12 ปีแควถึงได้ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะทำงาน 7 วันเป็นครูสอน vocal technique อย่างเดียวเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือปีที่ 13 ของการทำอาชีพนี้ค่ะ จุดที่ยากที่สุดคือตอนที่เราจะตัดสินใจว่าเรามีหน้าที่การงานอื่น ๆ ที่รับผิดชอบอยู่มา 27 ปี ในสาขาธุรกิจนะคะ แล้วเรากำลังที่ต้องเลือกว่าแบบเราจะไปทำอาชีพของเราเอง ซึ่งเป็นอาชีพ vocalcoach ซึ่งตลาดในเมืองไทยก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงแต่เป็นครูสอนร้องเพลง แต่ในความเป็นจริง vocalcoach เนี่ยมันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะต้องอยู่คู่กับทุกสาขาอาชีพในเรื่องของการเทคนิคการใช้เสียงนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจยากว่าเราจะทิ้งเงินเดือนตรงนั้นมาแล้วเราจะมาแบบเริ่มต้นทำได้ยังไงสตูดิโอจะอยู่ที่ไหน จะต้องสอนไปคนเดียว หรือจะมีครูหรือจะมีทีม หรือจะทำยังไงดีเส้นทางนี้มันจะโตไปยังไง อันนั้นเป็นจุดที่ตัดสินใจยากค่ะ ว่าคิดว่าอาชีพที่สูงสุดของภาวะจิตใจของคนที่มีการให้อะคืออาชีพครู แล้ววันหนึ่งที่เราก้าวขึ้นมาเป็นครู มันต้องเป็นผู้ให้ เวลาที่เรามีคนเดินเข้ามาหาเราแล้วเขานั่งอยู่ตรงหน้าเรา เราจะคิดอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากทำไงให้เขาพัฒนาขึ้นได้ แล้วก็จิตใจมันก็ถูกยกระดับแบบนั้นนะคะ มันทำให้ชีวิตเรามีความหมายในการที่จะใช้ไปในแต่ละวันนะคะ เราก็กลับไปนอนคิดนักเรียนคนนี้เราจะช่วยเขายังไงดีนะ ไปถามครูจะทำยังไงดีนะ ไปเปิดตำราจะทำไง ในหัวเรามันมีแต่เรื่องเราจะช่วยนักเรียนเราได้ยังไง อันนั้นคือสิ่งที่มันเปลี่ยนจังหวะชีวิตแควร์เปลี่ยนการมองโลก แล้วก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตเลยค่ะ ในการเป็น vocalcoach นะคะ ถ้าไม่พูดถึงผลลัพธ์ทางด้านธุรกิจเลย สิ่งที่แควคาดหวังก็คือการได้เป็นครูนี่แหละค่ะ การได้สอน แล้วก็สิ่งที่ตัวเองรู้ หรือความปรารถนาดี หรือความเอื้อเฟื้อที่จะส่งให้กับทุกคน อันนั้นคือ มากกว่า เงินทองรายได้ค่ะ สิ่งที่ครูแอร์ทำอยู่ตอนนี้นะคะครูแอร์เรียกตัวเองว่า vocalcoach การที่เป็น vocalcoach เนี่ยมันคือในเรื่องของการ train เรื่องเสียงให้กับคนทุกคนเลย แล้วก็ทุกสาขาอาชีพเลยให้การใช้เสียงที่ถูกต้องนะคะ โดยที่เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะช่วยพัฒนาเทคนิคนั้นได้ โดยที่แต่ละคนไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง อาชีพที่ควรที่จะมี vocalcoach เป็นโค้ชประจำตัว เช่น ทนายความเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะต้องว่าความเพื่อชนะคดีนะคะ ใช้สมองใช้การวิเคราะห์เยอะมากเลย แต่จริงๆเขาต้องใช้เสียงเพื่อการโน้มน้าวในชั้นศาลด้วย และบางทีก็ต้องใช้ acting ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพทนายความก็ควรที่จะต้องมี vocalcoach อย่างนี้เป็นต้น ในต่างประเทศเนี่ยมีอาชีพนี้แพร่หลายและเป็นที่รู้จักนะคะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยยังใหม่มากๆ สิ่งที่ครูอยากที่จะนำพามันไปคืออยากจะยกระดับอาชีพนี้ค่ะ ให้คนไทยรู้จักมากขึ้นนอกเหนือไปจากอาชีพการเป็นนักร้อง นอกจากการใช้เสียงแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความมั่นใจบุคลิกภาพ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเนาะคนที่แบบมั่นใจมีบุคลิกภาพที่ดี มีรู้ว่าตัวเองมีอาวุธสำคัญคือเสียงที่ดีเนี่ยเขาก็จะเปล่งประกายแหละ ทุกวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าการพูดสำคัญแค่ไหนนะคะ วันวันหนึ่งเราพูดเพื่อให้คนเข้าใจเรา และเกิดการทำตามโน้มน้าวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงก็เลยเป็นสิ่งที่แบบเป็นจุดเล็กๆแต่สร้างความแตกต่างใหญ่ ๆ ได้ค่ะ จะไปตอนที่อายุประมาณ 10 ขวบ แล้วบอกกับตัวเองว่า เธอรู้ตัวไหมว่าเธอจะได้ทำงานที่มีความสุขที่สุดในโลก อยากจะกลับไปร้องเพลงแล้วฟังเพลงมากกว่านี้ตอนเด็กๆ <laughs> ก็คงไม่ได้แก้หรอกค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแกก็รู้สึกว่าถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่วันนั้น ว่าวันนี้เราจะทำอาชีพนี้นะ เราจะแบบไม่ยั้งเลย เราจะแบบฟังเพลงเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่ปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปสักนาทีเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะ จะถามคุณครูคนนั้นว่าระหว่างทางอ่ะมันมีสิ่งที่ต้องท้าทายอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แล้วแต่จริงๆก็ไม่ได้อยากได้คำตอบจริงๆนะว่าเขาจะสอนเราแก้หรือเปล่า แต่แค่อยากไปมองหน้าเขาอะแล้วก็อาจจะอยากมองครูคนนั้นว่าเขามีริ้วรอยบนใบหน้าที่บ่งบอกความสุขหรืออุปสรรคหรือความสำเร็จอะไรบ้างอะไรแบบนั้นมากกว่า มันก็เหมือนเข้ามาแล้วเราก็เหมือนต้องเลือกแหละ การทำตามความฝันแล้วเดินไปเรื่อยๆ ให้ชีวิตของเราได้มีความหมายอย่างที่เราเลือกจริงๆอ่ะ มันมีแรงผลักดันหรือแรงที่เราให้ตื่นมาใช้ชีวิตได้อย่างมีชีวิตชีวาได้ทุกๆวันเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำตามความฝัน ไม่ต้องคิดเยอะ มันมีไม่กี่อย่างหรอกที่เราชอบและเราฝัน แล้วสิ่งนั้นน่ะมันยังอยู่ในชีวิตเราหรือเปล่า แล้วเราลงมือทำกับมันหรือยัง หรือเลือกมันเข้ามาเป็นแบบส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเราหรือยัง ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็จะได้พบกับความที่ว่ามันคือการใช้ชีวิตนี้จริงๆอะค่ะ